ระบบตรีโกณมิติเนี่ยเป็นระบบสัมพันธภาวะของกลไกที่มันสมองเราสามารถประมวลแล้วก็ผนวกกับเสถียรภาพของพันธะในระบบสุริยะจักรวาลหรือการกำเนิดระบบกาแล็กซีนะคะ จะเห็นความเวิ้งว้างของหลุมดำและก็กระบวนการที่เกิดจักรวาลนะคะ ในโลกของเราเนี่ย background nature ของเราเนี่ยมีมิติสิ่งมีชีวิตต่างๆนะเหมือนจักรวาลอย่างนั้นนะคะ เราต้องรู้จักที่จะสังเกตว่าแต่ละดวงชีวิตที่เราเผชิญแต่ละวันเนี่ยมันมีตรรกะของมันเช่นไร มีผลกระทบกับชีวิตเรายังไงแต่ละวัน เหตุและผลและการศึกษาเรียนรู้สิ่งต่างๆ เพื่อที่เราจะระวังสิ่ง และเราสามารถที่จะกำหนด dimension ที่เหมาะสมในระบบสุริยะจักรวาลของเรา ในลักษณะของปัจเจกภาวะ และสามารถสร้างมาตรฐานให้